ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ครั้งที่ 18 ความรู้จักอายตนะ 6 บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกาย วาจา ใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดงพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเรื่องสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบมาโดยลำดับ เมื่อท่านได้แสดงเถราธิบายจบไปตอนหนึ่งตอนหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายก็ได้กราบเรียนถามท่านว่าจะมีปริยายคือทางแสดงอย่างอื่นอีกหรือไม่ ซึ่งท่านก็ตอบว่ามี ในวันนี้จึงจะได้แสดงต่อไปถึงคำตอบของท่าน สืบต่อจากที่ได้แสดงมาแล้ว คือท่านได้แสดงว่ามีปริยายคือทางแสดงอย่างอื่นอีก คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ก็ได้แก่รู้จักสลายตนะ อายตนะหก รู้จักเหตุเกิดแห่งอายตนะหก รู้จักความดับอายตนะหก รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับอายตนะหก เมื่อท่านตั้งหัวข้อขึ้น4ข้อดังนี้แล้วก็ได้แสดงอธิบายขยายความต่อไปว่า รู้จักสลายตนะอายตนะหก ก็คือรู้จักอายตนะภายในทั้งหกอันได้แก่ หู ตา จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ รู้จักเหตุเกิดแห่งอายตนะทั้งหก ก็คือรู้จักว่า เพราะนามรูปเกิด อายตนะทั้งหกจึงเกิด อายตนะจึงเกิดเพราะเกิดนามรูป รู้จักความดับแห่งอายตนะทั้งหก ก็คือรู้จักความดับแห่งนามรูป รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับอายตนะทั้งหก ก็คือรู้จักมรรคมีองค์8อันได้แก่สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบเป็นต้น จะได้อธิบายในข้อแรกคือ อายตนะภายในทั้งหก อันอายตนะนี้เป็นส่วนของอัตภาพนี้ ซึ่งทางพุทธศาสนาสมเด็จพระบรมศาสดาได้ยกขึ้นแสดงสั่งสอนไว้เป็นอันมาก เช่นเดียวกับขันธ์ธาตุ กล่าวคือขันธ์อายตนะธาตุทั้งสามนี้ได้ตรัสแสดงไว้มาก และโดยเฉพาะตรัสแสดงไว้โดยฐานะเป็นวิปัสสนาภูมิ คือภูมิของวิปัสสนาอันเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ปฏิบัติทางปัญญาคือวิปัสสนาปัญญาย่อมมีขันธ์อายตนะและธาตุเหล่านี้เป็นอารมณ์ คือต้องพิจารณาขันธ์ พิจารณาอายตนะ พิจารณาธาตุ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานจึงต้องอาศัยขันธ์ อายตนะ ธาตุ เป็นอารมณ์ เป็นภูมิ คือพื้นฐานของวิปัสสนาอันจะทิ้งเสียไม่ได้ และอายตนะนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามีอยู่สองอย่างคู่กัน อันได้แก่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก อายตนะภายในนั้นก็ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ อายตนะภายนอกนั้นก็ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ สิ่งที่กายถูกต้อง และธรรมะคือเรื่องราว คำว่าอายตนะนี้แปลว่าที่ต่อ อันหมายความว่าอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกต่อกัน คือตากับรูปต่อกัน หูกับเสียงต่อกัน จมูกกับกลิ่นต่อกัน ลิ้นกับรสต่อกัน กายกับโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องต่อกัน มโนคือใจกับธรรมะคือเรื่องราวต่อกัน ฉะนั้นจึงเรียกว่าอายตนะ อีกอย่างหนึ่งต่อกับจิตใจ คือจิตนี้ย่อมรับอารมณ์คือเรื่องทั้งหลาย โดยอาศัยต่อกับอายตนะภายในกับภายนอกเหล่านั้น เพราะฉะนั้นจึงมีคำเรียกอายตนะภายในทั้งหกว่าทวาร อันแปลว่าช่องทาง หรือแปลว่าประตู อันหมายความว่าเป็นช่องทางหรือประตูของจิต ที่จิตออกรับอารมณ์คือเรื่อง อันคำว่าอารมณ์นั้นได้แก่เรื่องที่จิตคิด เรื่องที่จิตดำริ เรื่องที่จิตหมกมุ่นถึง ทอดถอนถึง ครุ่นคิดถึง นอนเนื่องถึง หรือว่าสิ่งที่จิตคิด ดำริ หมกมุ่น นอนเนื่องถึง อันสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นรูปโดยตรง ไม่ใช่เป็นเสียง เป็นกลิ่น เป็นรส เป็นโผฏฐัพพะ และเป็นธรรมะคือเรื่องข้างนอกโดยตรง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ ก็แปลว่าเรื่องอีกนั่นแหละ ซึ่งถอดออกมาจากรูปเสียงเป็นต้น เพราะเหตุว่าตัวรูปเสียงเป็นต้นนั้นจะเอาใส่เข้ามาในจิตไม่ได้ เช่นว่าบ้านเรือนที่อาศัยตามองเห็น จะเอาบ้านเรือนจริงๆมาใส่ลงไปในจิตไม่ได้ เสียงเป็นต้นก็เหมือนกัน จะเอามาใส่เข้าในจิตไม่ได้ สิ่งที่จะเข้าสู่จิตได้จึงเป็นเพียงอารมณ์ คือเรื่องของสิ่งเหล่านั้นเท่านั้น อาจเทียบง่ายๆเหมือนอย่างกล้องถ่ายภาพ ถ่ายภาพของบ้านเรือนเป็นต้น ภาพของบ้านเรือนนั้นก็มาติดในกล้องถ่ายภาพ ตัวบ้านเรือนจริงๆนั้นหาได้เข้าไปในกล้องถ่ายภาพไม่ สิ่งที่ติดอยู่ในกล้องถ่ายภาพนั้นเป็นภาพของบ้านเรือนเป็นต้นเหล่านั้น ภาพก็คือภาวะความเป็นความมี คือเป็นภาวะไม่ใช่เป็นตัวจริง สิ่งที่ตาเห็นเป็นต้นนั้นก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เข้าสู่จิตใจ แต่ว่าภาพคือภาวะของสิ่งเหล่านั้นเข้าสู่จิตใจ ซึ่งเปรียบเสมือนเลนส์สำหรับติดภาพ ภาพที่เข้าสู่จิตใจนั้น คืออารมณ์ที่แปลกันว่าเรื่อง เรื่องที่จิตคิด ดำริ หมกมุ่น ทอดถอนใจถึงต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องรูปที่เข้าทางทวารตา ก็เรียกว่ารูปารมณ์ อารมณ์คือรูป ถ้าเป็นเรื่องเสียงที่เข้าทางทวารหู ก็เรียกว่าสัทธารมณ์ อารมณ์คือเสียง ถ้าเป็นเรื่องกลิ่นก็เรียกว่าคันธารมณ์ที่เข้าทางทวารจมูก ถ้าเป็นเรื่องรส ก็เรียกว่ารสารมณ์ที่เข้าทางชิวหาทวาร ทวารลิ้น ถ้าเป็นเรื่องโผฏฐัพพะ ก็เรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์คือโผฏฐัพพะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมะ คือเรื่องราวของสิ่งเหล่านั้น ก็เรียกว่าธรรมารมณ์ อารมณ์คือเรื่องราวที่เข้าทางมโนทวาร ประตูมโนคือใจ เพราะฉะนั้นอายตนะภายในทั้งหกจึงเรียกว่าทวารหก และอายตนะภายนอกจึงเรียกว่าอารมณ์หก อารมณ์หกก็เข้าทางทวารทั้งหก จิตก็รับอารมณ์ทั้งหกนี้ทางทวารทั้งหกดังกล่าว ฉะนั้นเมื่อเรียกว่าทวารหก อันหมายถึงอายตนะภายในทั้งหก อายตนะภายนอกทั้งหกก็เรียกว่าอารมณ์หก ทวารหกกับอารมณ์หกจึงคู่กัน แต่เมื่อเรียกว่าอายตนะด้วยกัน ก็เรียกว่าอายตนะภายใน อายตนะภายนอกเป็นคู่กัน ก็มีความหมายในภาษาธรรมดังนี้ เกี่ยวแก่อายตนะภายในทั้งหกนี้ รวมอยู่ในอัตภาพนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวิบากอายตนะ เช่นเดียวกับที่เรียกว่าวิบากขันธ์ คือเป็นผลของชนกกรรม กรรมที่ให้เกิดมา เช่นเดียวกับขันธ์ และนับว่าเป็นอัพยากตธรรม ธรรมที่เป็นกลางๆ ไม่ชื่อว่าเป็นกุศล ไม่ชื่อว่าเป็นอกุศล คือหมายความว่าตัวอายตนะเองไม่ชื่อว่าเป็นกุศล หรือไม่ชื่อว่าเป็นอกุศล เช่นเดียวกับขันธ์ เพราะว่าเป็นวิบาก คือเป็นผลของกรรมที่ให้เกิดมาดังกล่าว และพระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ในเรื่องอายตนะนี้เป็นอันมาก ดังเช่นได้ทรงสั่งสอนให้สำรวมอินทรีย์หก คือสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะ คือใจ ก็เพราะว่าอายตนะภายในทั้งหก หรือทวารทั้งหกเหล่านี้ ยังได้ชื่อว่าอินทรีย์ที่แปลว่าใหญ่ ตาเป็นใหญ่ในทางต่อกับรูป หูเป็นใหญ่ในทางต่อกับเสียง จมูกเป็นใหญ่ในทางต่อกับกลิ่น ลิ้นเป็นใหญ่ในทางต่อกับรส กายเป็นใหญ่ในทางต่อกับโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้อง มโนคือใจข้อที่หกนี้ เป็นใหญ่ในทางรับในทางต่อกับธรรมะคือเรื่องราว กับทั้งเป็นใหญ่ในทางต่อกับรูปคู่กันไปกับตา ต่อกับเสียงคู่กันไปกับหู ต่อกับกลิ่นคู่กันไปกับจมูก ต่อกับรสคู่กันไปกับลิ้น ต่อกับโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้อง คู่กันไปกับกาย คือเป็นใหญ่ในทางต่อคู่กันไปกับอายตนะภายในห้าข้อข้างต้นนั้นด้วย อันหมายความว่าลำพังตาหูจมูก ลิ้นกาย ที่เป็นตัวประสาท คือประสาทตา ประสาทหู ประสาทจมูก ประสาทลิ้น ประสาทกาย ทั้งห้านี้อย่างเดียว ต่อกับรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะไม่ได้ ต้องมีมโนคือใจข้อที่หกนี้ เข้าประกอบอยู่ด้วยอีกจึงจะต่อได้ ดังที่เคยยกตัวอย่างมาให้ฟังแล้ว เช่นว่าในบัดนี้กำลังแสดง และหูก็กำลังฟัง แต่ว่าต้องมีมโนคือใจตั้งใจที่จะฟังด้วย หูจึงจะได้ยินเสียงที่แสดงนี้ แต่ถ้าใจไม่ตั้งฟังคำที่แสดงนี้ คือส่งใจไปเสียในที่อื่นเมื่อใด หูก็ดับเมื่อนั้น คือว่าฟังไม่ได้ยิน ต่อเมื่อใจกลับมาตั้งอยู่ในเสียงที่แสดงนี้ หูจึงจะไม่ดับ ฟังได้ยิน นี่ยกตัวอย่างเพียงหู แต่ไม่ใช่เพียงหูอย่างเดียว แม้ตา จมูก ลิ้น และกายก็เช่นเดียวกัน มโนคือใจข้อที่หกนี้ จะต้องตั้งที่จะดู ที่จะทราบกลิ่น ทราบรส ที่จะทราบโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้องด้วย จึงจะมองเห็น จึงจะทราบกลิ่น ทราบรส จึงจะทราบโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นมโนคือใจข้อที่หกนี้จึงสำคัญ ย่อมเป็นใหญ่คู่กันไปกับอินทรีย์ห้าข้างต้นด้วย และเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน คือในทางที่จะต่อกับธรรมะคือเรื่องราวด้วย พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนให้มีอินทรียสังวร คือความสำรวมอินทรีย์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ โดยที่เมื่อเห็นอะไรได้ยินอะไรเป็นต้น ก็ไม่ยึดถือสิ่งนั้นทั้งหมด หรือบางส่วนยินดียินร้าย เพราะเมื่อยึดถือความยินดีความยินร้าย บาปอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมไหลเข้าสู่ใจหรือสู่จิต ต่อเมื่อมีความสำรวมอยู่ไม่ยึดถือสิ่งที่เห็นที่ได้ยินเป็นต้นเหล่านั้น ก็ย่อมตกอยู่แค่ตาแค่หูในภายนอกเท่านั้น ไม่ไหลเข้าสู่จิตใจ แต่ความสำรวมนี้ก็คือตัวสติ เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นเหมือนอย่างนายทวารบาล คือนายประตู เมื่อมีสติอยู่ สตินี้ก็เหมือนอย่างนายประตูที่จะรับหรือไม่รับบุคคลที่เข้าประตู ถ้าเป็นผู้ร้ายก็ไม่รับให้เข้า ถ้าเป็นผู้ดีเป็นมิตรญาติสหาย ผู้ที่นำความดีเข้ามาก็รับ สตินี้เองจึงเป็นตัวอินทรียสังวร ความสำรวมอินทรีย์ ก็เพราะว่าทวารทั้งหกนี้ เป็นทวารทั้งของส่วนดีทั้งของส่วนไม่ดี ว่าถึงส่วนไม่ดีนั้นก็ได้แก่ตัณหานุสัยทั้งหลาย คือกิเลสที่ดองจิตสันดาน เช่นตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากที่ดองจิตสันดาน หรือตัณหานุสัยต่างๆที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นต่างๆ ตัณหานุสัยเหล่านี้ย่อมฟุ้งขึ้น ในเมื่อมีอายตนะภายนอกเข้ามากระทบกับอายตนะภายใน หรืออีกชื่อหนึ่งก็เพราะอารมณ์ต่างๆที่มาทางทวารทั้งหกเหล่านั้น เมื่อเป็นอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของราคะ ราคานุสัย อนุสัยคือราคะก็ฟุ้งขึ้นมาจับอารมณ์เหล่านั้น เกิดราคะ ความติดใจ นันทิ ความเพลิดเพลินยินดีต่างๆ เมื่ออารมณ์เหล่านั้นเป็นที่ตั้งของปฏิฆะ หรือโทสะปฏิฆะ ปฏิฆานุสัยก็ฟุ้งขึ้นมาเป็นความขัดเคืองกระทบกระทั่งหงุดหงิดโกรธแค้น เมื่ออารมณ์เหล่านั้นเป็นที่ตั้งของโมหะ ความหลง อวิชชานุสัย ก็ฟุ้งขึ้นมาเป็นความหลงต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อดูข้างนอกเข้ามาจึงย่อมปรากฏว่าอายตนะภายในทั้งหกหรือทวารทั้งหกนี้มีเรื่องอยู่เป็นอันมาก ตาก็ต้องการจะดูต่างๆในสิ่งที่อยากจะดู หูก็อยากจะฟังต่างๆในสิ่งที่อยากจะฟัง จมูกก็อยากที่จะได้ทราบกลิ่นต่างๆที่อยากจะได้ ลิ้นก็อยากที่จะได้ทราบรสต่างๆที่อยากจะทราบ กายก็อยากที่จะถูกต้องสิ่งถูกต้องต่างๆที่อยากจะถูกต้อง มโนคือใจก็อยากที่จะคิดเรื่องต่างๆที่อยากจะคิด ก็คืออาศัยกิเลสเหล่านี้ กองราคะโทสะโมหะ หรือว่ากองตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก เพราะว่าล้วนแต่ทำให้ใจเกิดดิ้นรนทะยานไปทั้งนั้น ซึ่งเป็นลักษณะของตัณหา เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้จึงต้องพยายามทำต่างๆ ที่จะเสนอสนองความต้องการของตาของหู ของจมูกของลิ้นของกายและของมนะคือใจ ยกตัวอย่างเอาเพียงตาอย่างเดียว รูปที่งดงามต่างๆ หรือความงามต่างๆของรูป จะเป็นรูปกายหรือว่าเป็นรูปของบ้านเรือนสิ่งต่างๆ ก็ล้วนแต่เป็นความต้องการของตาที่ต้องการจะดูจะเห็นสิ่งที่เห็นว่าสวยงาม จึงต้องมีการแสวงหา มีการจัดทำ มีการตกแต่ง เพื่อที่จะให้ถูกลูกตาของตน เพื่อที่จะให้ตนเอง หรือเพื่อที่จะให้ผู้อื่นๆ ได้เห็นว่างามเป็นต้น เพียงแต่เรื่องของลูกตาอย่างเดียวก็ต้องวุ่นวายกันอยู่เป็นอันมาก ยังจะเรื่องของหู ของจมูก ของลิ้น ของกาย ของใจเอง ซึ่งเป็นตัวต้นอีกมากมาย เพราะฉะนั้นจึงได้มีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ ว่ามีสัตว์อยู่6จำพวก คือว่า งูก็มุ่งที่จะเลื้อยไปสู่จอมปลวก จระเข้ก็วิ่งไปลงแม่น้ำ นกก็บินไปในอากาศ ไก่ก็บินไปสู่บ้านที่ตัวอาศัยอยู่ สุนัขจิ้งจอกก็วิ่งไปสู่ป่าช้า เพื่อที่จะได้กัดกินซากศพ ลิงก็วิ่งไปอยู่บนต้นไม้ ฉันใดก็ดี ตาก็มุ่งจะดูรูปต่างๆ เหมือนอย่างงูที่เลื้อยไปสู่จอมปลวก หูก็อยากจะฟังเสียงต่างๆ เหมือนอย่างจระเข้ที่วิ่งไปสู่น้ำ จมูกก็อยากที่จะทราบกลิ่นต่างๆ เหมือนอย่างนกที่บินไปในอากาศ ลิ้นก็อยากที่จะได้รสต่างๆ เหมือนอย่างไก่ที่บินไปสู่บ้านที่ตัวอาศัย กายก็อยากที่จะถูกต้องสิ่งถูกต้องต่างๆ เหมือนอย่างสุนัขจิ้งจอกวิ่งไปสู่ป่าช้า เพื่อที่จะได้กัดกินซากศพ มโนคือใจก็วิ่งไปในเรื่องราวต่างๆ เหมือนอย่างวานรหรือลิงที่วิ่งหลุกหลิกไปอยู่บนต้นไม้ เพราะฉะนั้นจึงมีสัตว์ต่างๆเหล่านี้6ชนิด วิ่งไปบ้าง บินไปบ้าง เพ่นพ่านไปทั้งหมด ในจิตใจของบุคคลก็เป็นเช่นนั้น ก็เหมือนอย่างมีสัตว์เหล่านี้ คือเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ วิ่งเพ่นพ่านไปอยู่ อาการที่จิตใจวิ่งเพ่นพ่านไปอยู่ดังนี้ ก็คืออาการที่เรียกว่าตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากต่างๆ เป็นไปโดยอำนาจของราคะ หรือโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะหรืออวิชชาบ้าง เป็นต้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้มีความสำรวมอินทรีย์ ให้มีสติพร้อมทั้งมีปัญญากำหนดรู้ว่าอาการที่เป็นเช่นนั้น ก็เหมือนอย่างบุคคลที่ตกลงไปสู่กระแสน้ำ แล้วก็พอใจเสียด้วยในกระแสน้ำนั้นๆ พอใจที่จะลอยคอที่จะว่ายน้ำเล่นอยู่ในกระแสน้ำนั้น แล้วก็ตรัสเปรียบเทียบเอาว่า กระแสน้ำที่คนตกลงไปนั้น หรือที่คนกระโดดลงไปนั้น ก็คือกระแสตัณหา คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก และอาการที่ชอบใจ พอใจสนุกสนานเพลิดเพลิน ที่จะลอยคอ ที่จะว่ายเล่นอยู่ในกระแสน้ำนั้น ก็ได้แก่ หู ตา จมูก ลิ้น กายและใจนี่แหละ ซึ่งเรียกเป็นภาษาธรรมว่า ปิยรูป สาตรูป คือเป็นสิ่งที่เป็นที่รัก เป็นสิ่งที่สำราญ ก็เพราะว่าตัณหานั้น ก็อาศัยตาหู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจนี้เอง ไม่ใช่อาศัยอะไรอื่น ดังที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็พอใจเสียด้วย ทั้งนี้ก็โดยไม่รู้ว่าในกระแสน้ำ คือกระแสตัณหาที่ใช้ตาหู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ สำหรับที่จะวิ่งเพ่นพ่าน เพลิดเพลิน ติดอกติดใจอยู่นั้น เป็นกระแสน้ำอันประกอบด้วยภัยอันตราย โดยที่เมื่อปล่อยให้ลอยไปก็จะยิ่งจมลงไปในห้วงน้ำลึก อันเป็นตัวสังโยชน์ทั้งหลาย อันประกอบด้วยคลื่น อันเป็นตัวโทสะ โกธะ ความโกรธ อุปายาสะ ความคับแค้นใจทั้งหลาย อันประกอบด้วยวังวน ได้แก่กามคุณทั้งหลาย อันประกอบด้วยสัตว์ร้าย ผีเสื้อน้ำทั้งหลาย อันได้แก่ความที่ติดใจกันอยู่ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งของกามเหล่านั้น เป็นบุคคลก็ตาม เป็นวัตถุสิ่งของก็ตาม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเตือน เมื่อได้ฟังเตือนแล้วก็จะได้สติว่ายทวนกระแสเข้าฝั่งได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป 29 มกราคม 2528 กลับมาติดตามรับฟังสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพระหน้า